สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาอัปเดตนาใกล้บ้านนะคะ นี่นาป้านิ่มนะคะ นี่ยังไม่ได้น้ำนะคะ หญ้าเต็มเลยค่ะทุกคน อันนี้คือแห้งเลยนะคะ เนี่ย ยังไม่ได้น้ำนะคะ รอน้ำมานะคะ ก็มีหญ้าอยู่ เป็นนาติดบ้านนะคะ ยังไม่มีน้ำต้องรอให้น้ำ จาก ป่าอ้อยนะคะ ก็คือเขา น้ำจากตรงนี้ล้นมาเราถึงจะมีน้ำนะคะ หรือไม่งั้นก็น้ำเต็มสระมาดูก่อน นี่นะคะ น้ำยังไม่เต็มสระเลยนะคะ นี่นะคะ นี่เลยนะคะ อัปเดตนาใกล้บ้านนะคะ นาของป้านิ่มนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ ใส่ปุ๋ยยังไงก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำนะคะ ยังแห้งอยู่นะคะ แต่ดีแต่ไม่ตายค่ะ เดี๋ยว จะพาไปดูสวนข้างหน้าที่ติดถนนด้านโน้นนะคะ ติดวัดด้านโน้น อันนี้คือด้านหลังสวนนะคะ ติดป่าอ้อยรอน้ำป่าอ้อยไหลมานะคะ หรือไม่งั้นก็ฝนตกจนน้ำเต็มสระนี่ เพราะว่าเวลามันมามันก็ซึมลงสระเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ นี่เลย